สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ หมู่เม่นแทรกเตอร์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเจ้า Ford New Holland สี่หกสามศูนย์ ของเรานะครับ ก็ยังอยู่ในสายปั่นนะครับผม แต่วันนี้ไม่ได้มาปั่นนานะครับ ตอนนี้กำลังจะปั่นที่หยอดข้าวโพดนะครับ ก็คือปั่นแห้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาให้ดูถึงกับการปั่นแห้งบ้างนะครับ เพราะว่า อี พี แล้วนะครับ ได้ทำเกี่ยวกับปั่น ปั่นในน้ำไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ถ้าปั่นแห้งเสร็จก็ปั่นในน้ำต่อนะครับ ถ้า มีโอกาสมีเวลาเดี๋ยวผมจะถ่ายปั่นในน้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ติดตามผมเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็มีหลายๆคนก็ถามมานะครับ ผมก็จะตอบทุกคำถามนะครับ พยายามตอบทุกคำถามนะครับ ส่วน อ่า เรื่องของว่าเจ้า Ford New Holland สี่หกสามศูนย์ เนี่ย อ่า ถ้ามันเจอหล่มๆมันจะไปได้ไหม หรือว่ามันดีกว่า อ่า แทรกเตอร์ค่ายอื่นไหม อันนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าผม อ่า ไม่เคยสัมผัสแทรกเตอร์ค่ายอื่นเลยนะครับ เพราะว่า อย่าง อ่า ปั่นนาเนี่ย ผมก็เพิ่งมาปั่นกับเจ้า Ford New Holland สี่หกสามศูนย์ เนี่ย คันเนี้ยเป็นคันแรกเลย แต่ถามว่าสำหรับผมแล้วผมพอใจแล้วหรือยัง ผมโอเคแล้วยัง อ่า ผมโอเคแล้วนะครับ กับ อ่า กับการปั่นนากับผลงานที่มันออกมาของเจ้า Ford New Holland สี่หกสามศูนย์ ตัวนี้นะครับผม ส่วนใครนะครับที่อยากจะให้ผมทำคอนเทนต์หรือ อยากมองมุมไหนของเจ้า Ford New Holland สี่หกสามศูนย์ นะครับ ก็ อ่า คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะ ทำให้นะครับ ถ้าอยากมองมุมว่าข้างในห้องแอร์เป็นยังไงนะครับ อ่า ระบบภายในเป็นยังไงก็ให้คอมเมนต์บอกมานะครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามนะครับผม ช่วยกดไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจที่จะให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ได้เข้ามากดไลค์กดแชร์และกดรับชมกันนะครับ